นายกอดใครนะ
The Bridge Curse Ritual
ในเกมนี้พวกเราจะให้สัมผัสกับสามตำนานอาถรรพ์จากเรื่องจริง
โรงเรียนผีเฮี้ยน หนังสยองขวัญกับตำนานของโรงเรียนหลอน
ผีซ่อน เกมสี่มุม
เรื่องราวต้องห้ามลี้ลับในรั้วโรงเรียนในไต้หวันที่กำลังจะเริ่มต้นขึ้น
พิธีผูกมิตร
ในระหว่างการก่อสร้าง
พวกคุณคิดว่าที่นี่มีผีสิงจริงหรือเปล่า
สถาปนิกได้ขัดขวางฮวงจุ้ยดั้งเดิมที่สงบสุขทำให้สถานที่แห่งนี้กลายเป็นเสาดึงดูดวิญญาณสิ่งลี้ลับเหนือธรรมชาติ หลายปีต่อมาชายคนหนึ่งเข้าไปในมหาวิทยาลัยเพื่อทดสอบเกมเอ
เรามาเริ่มกันเถอะ เหลียงยี่ถิงเล่นเป็นผี
อาร์ของเขา ที่มีเนื้อหาเกี่ยวกับพิธีกรรม
ใช้เหลียงยี่ถิงเล่นเป็นผีโบราณ
ได้อัญเชิญความมืดมิดแห่งความตาย
ใช้เหลียงยี่ถิงเล่นเป็นผีโก้
เขาได้ปลดปล่อยวิญญาณชั่วร้ายมาสู่โลกมนุษย์โดยที่ไม่รู้ตัว
จุ้ยถิงทำอะไรเนี่ย
ตึกผีแค้น ผีทุกตนและคนทุกคน ล้วนถูกขังอยู่ในคนละมิติ วงจรที่ไม่สิ้นสุด
มาพูดทำไมตอนนี้